สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาใน map Roblox อีกเช่นเคย นี่ก็คือ map เกมเทวดานั่นเอง
วู้
อุ้ยฉันเคยดูหนังเรื่องนี้นะ
กลัว
แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะอยู่ใน Roblox ด้วยอะ
เฮ้ย
โอ
ยังโหด้อ่ะ
ก็คือน่ากลัวมากเลยอ่ะ เราต้องมาดูกันนะว่ารอบนี้ใครจะรอด
ทุกอย่างมีในโรบอกหมดแหละ
พี่โมดูเหมือนนายจะมีปัญหานะเพื่อน
<laughs>
เกมอยู่ในโรบอก
โรบอกทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่อย่างที่ฉันว่าไว้ว่าไอ้ตุ๊กตาดารุมะตัวนี้เนี่ยมันคอยควบคุมเกมที่หนึ่งอยู่ เอาล่ะเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็พวกเรามาเป็นเด็กดวงซวย และเข้าไปในโรงเรียนที่โชคร้ายเพื่อทำภารกิจกันดีกว่า ฉันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องหาทางออกมาจากที่นั่นให้ได้แน่ๆ และจะมีเกมอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
มาเลย
ยาฮู
วู้ฮู้
กดเพย์เลยนะ
ซึ่งด่านแรกในเกมเทวดาเราจะเข้าไปในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนเนี้ยจะเป็นห้องเรียนที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดี ดูนั่นสิ ทำไมโต๊ะนักเรียนมันระเกะระกะแบบนั้นล่ะ
โอ้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ย ฉันว่ามันต้องมีเรื่องอะไรแปลกๆในห้องเรียนของเราแน่ๆเลย
ไม่แน่นะรอบนี้นายอาจจะตาย
พวกนายทำใจดีๆไว้
สล็อต นายไปคนแรกเลย
ฮะ ไม่เอา เฮ้ยห้าสี่สามสองหนึ่งไป
เฮ้ย
โอ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมห้องเรียนมันเป็นแบบนี้วะ
จะ
โอ้อาจารย์
อ่าตุ๊กตาดารุมาจังมาแล้ว ว้าว เกมแรกดารุมะเกม
ดารุมะ
พวกเราเนี่ยห้ามขยับถ้าเกิดว่ามันมองหน้าพวกเรา และต้องคอยกดปุ่มข้างหลัง ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ภายในเก้าสิบวิ พวกเราทุกคนจะตาย
ไม่นะ
อุ้ย
โอ้โห หน้าอย่างนี้หน้าอย่างนี้จึงจะเป็นดารุมะจังอีกเหรอ
โอ้โหไปไงอะ
เอาล่ะพร้อม ดารุมาจังอยากจับเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนว้ายพี่กิต
มีคนไปผลัก เอ็น พี ซี
พี่กิตเร็วมากเอ้ย
อย่าผลักกันเองนะ
อย่าอย่าขยับ
ขยับ ดารุมาจังชอบคนโกหก
อย่านะ ตายหมูตรงเนี้ย
เร็วรีบไปกดข้างหลังมันฉันเห็นเม็ดสีแดงๆเฮ้ย
อีวะอีวะ
อย่า พี่กิตอยู่ใกล้มาก
นิดเดียวนิดเดียว
เข้าไปเข้าไปกดเลย
เออ
เฮ้ย
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
แล้วเรา
พอดีพอดี
สุดยอด
พอดี เอ บี ซี มันขวางทางก็เลยผลักนิดนึงไง
เอออ่อน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เอา
โอ้โอ้อะไรโอ้
เอาละพวกแกผ่านแล้ว
โดนวางยา โดนวางยา
นี่มันใช้ระเบิดน้ำตาใส่เราเหรอ
อ้าว ทำไมเป็นกล้วยอ่ะ
เฮ้ย ทำไมฉันอยู่ในชุดกล้วยอ่ะ
ด่านที่สอง นี่มันสนามบาสนี่นะ
เออ ทำไมเราเป็นกล้วย
แล้วพวกเราจะ
เลยอะ
ทุกคน
ทำยังไงกันต่อ ด่านนี้เขาคงให้เราเล่นบาสเล่นๆละมั้งแต่
ไม่รู้อ่ะ
น่า
พวกเราใส่
ไหนว่า
รักน่ารัก
ชุดกล้วยมันหมายความว่าไงอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
แล้วว่าพวกแกจะเป็นอาหารให้กับเจ้าลิงกังตัวนี้ยังไงล่ะ
เฮ้ย
ไม่นะ
มังกี้เกม เจ้าลิงตัวนี้จะทำการโจมตีพวกนาย เห็นไขลานข้างหลังนั่นไหม ให้นายหมุนมันและมันจะตาย แต่ว่าต้องหาทางโจมตีมัน
งั้นเราควรทำไงอะ โอ้
ไม่รู้
ยดี มันปล่อยกล้วยใส่
เฮ้ยจรวดจรวดโอ๊ย มีจรวดอยู่ตรงนี้โอ้ยฉันขี่จรวดได้
ไปเลย
เฮ้ยฉันมองไม่เห็น
อุ้ยไฟดับ
อุ้ย
พวกนาย
เฮ้ยมันล้มมันล้มมันล้มเพื่อน
นี่ฉันหาวิธีได้แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้จรวดที่ไอ้เจ้าลิงเนี่ยมันพ่นออกมาโจมตีมันมันจะล้มทันทีแล้วเราก็มาไขลาน
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
เยี่ยม
พวกแกรู้ดีนักนะ
เพื่อน
มันตีฉาบแล้วมันตีฉาบ
เอานี่ไป ลิงตีฉาบโอ้โห แถมมันยังปล่อยกล้วยออกมาเยอะซะด้วยฉันไม่รู้ว่ากล้วยตัวไหนตัวจริงตัวปลอมเฮ้ย
โอ้ เฮ้ยมันเรียก
เฮ้ย
เอาละกองทัพกล้วยจัดการ
พวกมันเรียกเพื่อน
โอ้ย
มัน มันมีกองทัพกล้วยระเบิดด้วยอ่ะ
หมุนหมุนมันหมุนมัน
หมุนแล้วหมุนแล้ว
พี่โมจัดการพี่โมจัดการวู้ฮู้
ระวัง
จะตายจะตายกล้วยกล้วยเจ็บมาก
ผมเจอลูก
เราเหลือ
ผมขี่
น้องมันวิ่ง
เวลา
จรวด
ไล่
อีกไม่นานเจ้าลิงทำงานหน่อย ตั้งใจอยู่ครับเจ้านาย
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยหัวหัวมันเป็นอะไรหัวมันเป็นอะไร
หัวหมุน
วิงเวียนศีรษะ
เปิดระบบกำจัดศัตรูขั้นสูงสุด
เอาละเบิด
โอ้
ว้า
เฮ้ย
ยอะไรวะเนี่
ย
พลังหัวขาดเหรอ
ย
ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ลิง
โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อือ
จัดการมันจัดการมัน
เฮ้ย
มันล้มแล้วมันล้มแล้วแจงไขแจงไข
ล้มแล้ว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 
กล้วยปลอมนี่กล้วย
โอเคโอเค
เรียบร้อยหมุนเลยพวกนายหมุนเลย
ปลอม
แล้วนายขี่นายขี่จรวดเพลินเลยนะ
เฮ้ย ก็พวกนายอะทำมันล้มก่อนยังไงล่ะ
เฮ้ยมันตายแล้วเหรอ
เฮ้ย
ใช่เหรอเฮ้ยมันระเบิด
โอ้โห
ไม่
เฮ้ย
เอา
จริงฉันยังไม่ตาย
วู้ฮู้
เยี่ยมเลย
ยินดีด้วยและแล้วเราก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้นั่นก็คือ
ประตูทางออกอยู่นี่เพื่อน
สล็อตอีวาชาโมไมกี้จุ๊บแจ
เฮ้ยฉันดีใจที่
ง
เย้
ทุกคนรอดหมดนะ
หลอดทางนี้หลอดทางนี้ประตูทางออก
เฮ้ย มีประตูทางออกโห easy อะเราออกจากโรงเรียนได้แล้ว
ไปไหนกันนะ
วู้ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งกับพิซซ่าทูเดย์
เอา
อะ
ละ
อะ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 
ฮะ
เอาละค่ะข่าวด่วนค่ะข่าวด่วน
Breaking news.
ตอน นี้ดูเหมือนว่าจะมีเอ่อการไลฟ์สดในโรงเรียนแห่ง
Worldwide reports indicate that students are being forced to participate in a mysterious game.
หนึ่งนะคะเป็นการโจมตีของลิงค่ะโจมตีนักเรียน บ้าอะไรเนี่ยโอ้ยข่าวแบบนี้มันต้องเป็น fake news อยู่แล้วมันทำให้พวกเรากลัวเฉยๆละมั้ง เฮ้ยมันคือเรื่องจริงลุง
ใช่อย่างงี้ก็ไม่มีใครไม่ไม่มีใครมาช่วยเราดิ
เออ ใครจะไปนั่งโกหก
อุ้ย
อ้าวโอ้นั่งสบายนะ
เอา
อะอะไรอะ เอาล่ะสวัสดีนักเรียน ฉันมีเกมให้พวกนายเล่น ตอนนี้เป็นเวลาที่แสนพิเศษที่พวกนายจะมองหน้ากันและคิดถึงสิ่งดีๆที่พวกนายเคยทำร่วมกันไว้
อ๋อ
และหลังจากนี้นายจะต้องเลือกว่าใครจะเป็นคนที่ออกไปจากที่นี่
อะไรวะ
เอาเรื่องกันเหรอ
เฮ้ย ไม่เอาอ่ะฉันยังไม่
เรื่องกันเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ได้เลือกใครเลย
เอา
เออมันทำไม
เฮ้ย
เอ้า
ทำไม
อะไรวะ
พี่ไม้
เอ้า
เอาเดี๋ยว
ไอ้คนอะไรอ่ะ
ไม่รู้ขยับไม่ได้
คือยังไงอะ
ไม่
ขยับไม่ได้เด้อ
มองหน้าเพื่อนนายให้ดีๆ
เฮ้ย
หลังจากนี้เขาคนนี้
ขยับไม่ได้
จะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของพวกแก พี่ไม้
เอ้า ปวดเกม
Voting Game Challenge เรามีอิฐบล็อกให้พวกนายได้ทำการเชื่อมต่อไปยังชั้นบนสุด มีเวลาให้ หกสิบ วินาที ถ้าเชื่อมต่ออิฐบล็อกนี้ไม่เป็นทางตรง พวกแกตาย
ฮะ
พี่ไม้ต้องเรียงให้มันตรงจนไปถึงด้านบน
แล้วใครเลือกวะเนี่ย
พี่ไม้สู้ๆ
เฮ้ยสู้นะ
โอเค
เออเก่งมากพี่ไม้เก่งมาก
นั่นแหละทำดีแล้วโอ้ยเกือบเกือบเกือบโอ
อุ้ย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 
เออ
โอ้โห
้พี่ไม้อย่าโลภนะอย่าโลภ
จุดเกิดบล็อกมันในนี่ด้วยเหรอ
โอ้โหโอ้โห
อ้าวพี่ไม้
ว้าย
พี่ไม้
นี่นี่ไงนี่ไง
แตก โอ้โห
เพื่อนเราตายแล้วหนึ่ง
พี่ไม้ตาย
โอ้ เราพี่ไม้ตายแต่
โอ
แล้วใครมาเลือก
พวกเราไม่
้
ทำไมทั้งสามคน
ตายฮุเร่ฮุเร่
เย่
โอ
เย่ไปดูศพพี่ไม้กันเถอะ
้ ซ้ำศพซ้ำศพ
รอก่อน้
โอ
ไม่เมื่อกี้ไม่มีใครเลือกเลยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยวันนี้โอ้โห
อะไรอ่ะ
และเกมต่อไปเกมรางเลื่อนแสนสนุกพวกนายต้องบังคับรางเลื่อนนี้ไปยังจุดสตาร์ทและไปจุดเส้นชัยพยายามหลบหลีกกับดักนั่นด้วยล่ะ
โอ้โห
ฮะ
บ้าเหรอ
ยังไงอะ
แล้วใครจะทำได้ไป
โอ้โห
โอ้ โห
แล้วทำไมมันเร็วจังอะ
โอ้โห โอ้นี่โอ้โห
ไปไปจู
มีเล่นมีเล่นท่าด้วยมีเล่นท่าด้วย
โอ้
โอ้โอ้
ยตายตายโอ้โหโดนระเบิดตาย
โอ้
โอ้
ทุกคนอย่าชนอะไรเด็ดขาดนะมันตายอ่ะ
โอ้โอ้โอเค
วู้ฉันเกิดมาใหม่แล้
โอ้ยโอ้ยกัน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 
วเอาละครับจังหวะนี้เราต้องหลบหลบหลีก
โอ้
โอ้นึกถึง
อ๋อไอ้
หลบหลีกทุกอย่าง
เกมจักรยานดาวฮิล
กากบาท
ที่ขวางหน้า
ไอ้กากบาทที่พื้นอ่ะพวกนายต้องหลบนะ
มันคือ
นึกว่า
เออ
อะไรพี่โม
โทนี่ฮอค
ระวัง
ระเบิด
จริงไหมเนี่ยเอออย่าอย่าอย่าอุ้ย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 
เอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จังหวะนี้
ไม่ใช่ระเบิดมันเป็นหมึกมันเป็นหมึก
กำแพงมันบีบด้วยอ่ะ
วู้ฮู้ฉันพยายามหลีกเลี่ยงระเบิดทุกอย่างโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ว่าดูเหมือนว่าระเบิดมันจะเต็มพื้นไปหมดอะตอนเนี้ย
โอ้ reverse ระวังด้วยโอ้โหข้างหน้าทางแบบ
วู้ฮู้ อุ้ย
วู้
ทางมันมีทาง
โอ
โอ
หนามๆด้วยแล้ว
้
้
เราจะไปถึงเส้นชัยทันไหมเนี่ยโอ้เวลา
ไปไหนแล้ววะเนี่ย อุ้ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหลืออีกไม่นานเวลาเหลืออีกไม่นานอ้าววู้
โอ้ย
โอ้โห
เลี้ยวทางเลี้ยวโค้งทางเลี้ยวโค้งเอ๊ะ
จะตายจะตาย
ระวังระวังระวังข้างหน้ามีหนามข้างหน้ามีหนามด้วยนะระวังนะเพื่อนถึงผมถึงเส้นชัยแล้ว
โอเคโอเค
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ my god
เฮ้ยไอ้รูไอ้รูนี่คือรูอะไรไอ้รูนี่คือรูอะไร
โอ้
คุณต้องขึ้นคุณต้องขึ้น
โอ้ยฉันตาย
วู้
สล็อตเร็ว
โอ้ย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 
สล็อตไปไหนสล็อตผิดทางสล็อตผิด
ฉันถึงเส้นชัยแล้วโอ้
ฉันไปไหนเนี่ยฉันไปไหนก่อน
<laughs> ลงไปโดนใหม่
ตลอด
ลงไปโดนไม้ลงไปโดนไม้
สล็อตลงไปโดนใหม่
ลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่างเลย
โดนใหม่
โอ้ย my god เอ้ยไอ้รางเลื่อนไม่รักด
ตอนนี้เหลือเหลือใครบ้างเนี่ย
ี
เหลือสล็อตจุ๊บแจงเหรอ
เหลือฉันฉันยังไม่ถึงเส้นชัย
นิดเดียวนิดเดียวจะ
สล็อต สล็อตกับ
วู้ฮู้
ทัน
จุ๊บแจง
จุ๊บแจง
เอาไปชนเขาทำไม
จุ๊บแจงไอ้ชอบจุ๊บแจง
วู้ฮู้ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ยฉันไม่ไหวแล้ว
เร็วหน่อยพวกนายเหลือเวลาไม่มากแล้วเฮ้ย
แป้งไม่ต้องขึ้นวิ่งวิ่งล่างไปเลยวิ่งล่างไปเลยเออ
ฉันฉันฉันจะถึงเส้น
โอเคโอเค
ตรงไป
ชัยไหมเนี่ย
ห้าสิบเอ็ดวิ
ตรงไป
ตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย
เฮ้ยฉันฉันเห็นฉันเห็นเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว
สล็อตรอฉันด้วย
แจงมาจุ๊บแจง
yes จุ๊บแจงมา
รอดทุกคนรอดทุกคนรอดทุกคน
โอ้
โอ้โฮ ไม่ใช่รอดทุกคนหรอก ฉันตายไปแล้วรอบหนึ่ง ฉันตกเขาตาย
อ้าว โอ้กรรมเศร้าจัง
เฮ้ยเกือบไปแล้วเชียว
โอ้
โอ
วาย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 วา
โหย
้
ยวายวายวาย
เอออะไรอะไรนะ
โทษทีถึงแม้ว่าพวกนายจะชนะแต่แผ่นดินก็ยังถล่มอยู่ดี เอ๊ะเอ๊ะ
อะฮะ
โอ้รอด
ก็
ประตู
มาถึงด่านประตูได้ถือว่าเจ๋งมาก
ที่เหมือนกับทีวี
เอาละด่านประตูไม่มีอะไรมากเพียงแค่นายเลือกประตูที่มันแมชกับในทีวีเท่านั้นเองอย่าลืมนะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อยจำให้ดีๆและเลือกประตูให้ถูกขอให้โชคดี
ไหนทีวี
โอ้โห
วีอ่ะ
ไหนคือทีวีอะ
อันไหนวะ
มันก็
ไอทีวี
อ๋อทีวี
แบบเออนี่
มาแล้ว
อ๋อ
ไงๆ
อ๋อตาตามันแบบ
ตาตาซ้ายขวา
โอ้อะไรเนี่ยโอ้
เขๆหน่อย ตาเขๆปากยิ้ม
แล้วเราเราเลือกเลือกตรงไหนอะ
โอ้ยจะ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 รู้สึกมันแปลกๆอะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเราเลือกตอนนี้เหรอยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาละเลือก
อ๋อยัง
อันนี้อันนี้
ให้ได้ตาเขๆตาเขๆเปิดเลยพี่โม
อันผมอันผมอันผม
วู
ใช่เหรอ้โอเค
ใช่ไหม
ไปกดกดกดลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์
ใช่แหละ เอ้า
ใช่เหรอ
เกือบเกือบเกือบ
โอ้ยตะกิดเกือบแล้วนะ
ฉันเกือบไม่ได้เข้า
เพื่อน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่กระต่ายหมดไม่ใช่กระต่ายหมดอะ
ยังไงอะ และลิฟต์ที่พวกนายเลือกเป็นประตูที่
เอ๊ะ
ถูกปะถูก
ยังไง
ถูกดิ
ถูกหรือผิด
โอ
ไม่ถูก
ถูก้ต้อง
ถูก
วู้ฮู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ๊ะ ยังไม่จบเหรอ?
อ่ะ
ฉันว่าเหมือนว่ามันจะง่ายเกินไป
ผมมาชั้นต่อไป
งั้นโหลดต่อไป
บอกเว้ยอะไรอะไร
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยมีลูกบอล
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะ
เต็มเลย
โอ้โห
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 ตาขึ้นไปข้างบน
โอ้ my god
น้องมองบน
ตาตามันจะอยู่ตรงกลางตาตาตรงกลางมองบน
มองบนมองบน
โอเค
ตารีรี
โอ๊ย เวียนหัว
รีกลางมองบนอันนี้อันนี้
นี่นี่นี่มองบนนี่นี่มองบน
อันนี้ปะ
อันนี้อันนี้ฉันว่าอันนี้ใช่ไหม
เออนี่ใช่ไหมไป
เออมองบนมองบน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาฉันปิด ประตูนะ
กดลิฟต์กดลิฟต์
let's go
กดลิฟต์แล้วกดลิฟต์แล้ว
เอาล่ะ
พวกนายเลือกอันนั้นแน่ใจแล้วเหรอ
เรามี
แน่แหละมั้ง
แน่ใจ
แน่ใจดีแน่ใจดี
แน่ใจ
เพราะฉันคิดว่าน่าจะใช่นะ
เราเรามีคนละสามชีวิตไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
เฮ้ยผมมีสี่
ให้คุณโกงเหรอ
มาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้พวกนายจะโชคดีเหมือนรอบแรกหรือเปล่า
เฮ้
เฮ้ย
ใช
เ
่ถูก
ย
อ
ต้องยาหูโอ้โหตกใจทุกครั้งเลย
ยอด โจ้ อะไรเนี่ย
โอ้ย รอบแรกไม่มีอะไรรอบสองมีลูกบอลส่วนรอบสามไม่ประตูกลับด้าน
ตาโอ้โห ตาห่าง
ด้านด้วย
มันกลับหัวด้วย
ตาห่างตาห่าง
ตาห่างกับหัว
โอ
ตาห่างกับหัว้
นี่มันเกมเทวดาจริงปะเนี่ยฉันว่ามันคือเกมนรกมากกว่าฉันก็คิดว่างั้นแหละ
มี โอ้หมุนหัว ตาห่าง
โอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาเหลือน้อยเวลาเหลือน้อย
ใช่ไหม
อ่ะอันนี้ป่ะ
นี่นี่อันนี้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 
เออ
ใช่เหรอผมไม่รู้
มาเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามาจุ๊บแจงเร็ว
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
น่าจะ
โอ้
ไม่ใช่ตรง
ใช่นะ
ยประตูเกือบปิดโดนจุ๊บแจงแล้ว
ข้ามเหรอ?
หัวบอกเพื่อน
ฉันนึกว่าตรงข้ามนั้นน่ะ
มีสองอันนะตาห่างสองอันเลย
ไม่รู้เหมือนกันฉันคิดว่าน่าจะใช่นะตามันห่างๆอ่ะพี่โมก็บอกว่าถูกใช่ไหม
มันมีจมูก
เอาเอาจริงๆฉัน
พี่โม
เฮ้ยถูกว่ะโอ้สุดยอด
ไม่โอ้ยถู
ไ
ว่ะ
ก
อ้
ฉันไม่ทันมองเลยมันเปิดเร็วมากประตู
ยังไม่จบอีกเหรอ?
เดี๋ยวต่อไปจะเหลือจะเหลือกี่วิ
นอกจากประตูจะกลับด้านแล้ว ตอนนี้ฉันว่าพวกนาย
มอง
ตาชิดตาชิด
น่าจะต้องเล่นอะไร
เฮ้ย
ตา
อีกนิดหน่อย
อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ยตา
อะไรอะ
อัน
จุ๊บแจงระวังจุ๊บแจง
ตาชิด โอ
ว้ายไป
้
โอ้
ไป
อุ้ย
โอ้ยตาชิดฟันเยอะ
เลื่อนรถนะ
โอ้โห
ตาชิด
โอ้ยโอ้ยโอ้
เลื่อน
ฟันเยอะ
ยโอ้ยโอ้ย
รถนะ
เอาล่ะตอนนี้ตาตามันเผยอเข้าหากันนะ
เลื่อนรถ
ตาชิดฟันเยอะดูดูดูฟันด้วยดูฟันฟันเยอะฟันเยอะ
เออเออตาชิดฟันเยอะ อันไหนอันอันนี้อันนี้ตาชีฟันเยอะนี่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 
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
โอเคเอา
ไอ้ใช่ไหม
มาเร็วรีบเข้ามารีบเข้ามาเวลามันน้อย
โอ้โห
โอ้
เอ้ย
เกือบตายกันหรือเปล่าพี่ไม้เลือดไม่เหลือ
แต่เมื่อกี้ผมเห็น
เกือบดิเหลืองเชียว
แล้วนะ
ฉันคิดว่าน่าจะถูกนะเพื่อน
แต่ผมเห็น
โอ
โอ้สุด
โอ้
้
ยอดเลย
เยี่ยม
มีอีกปะเนี่ยขอร้องเถอะ
อะเพื่อน สล็อตเลือกถั่วจะ
ฉันฉันคิดว่าน่าจะตายเอาไม่ไม่จบ
ยังไม่จบอีกเหรอ
เอาอีกเหรอ
อีกเหรอ
โอ้โหกี่อันเนี่ย
ตาสุดท้ายคงต้องเป็นอะไรที
เอาชนะแล้ว
่
อ๋อ
โอ้
เอา
ยไม่มีให้พวกมันเล่นอีกแล้วเหรอ
พอแล้วมึนหัว
เฮ้ย
ประตูถูกเผาหมดเลย
โอ้ เอา
อ๋อมีบานหนึ่ง
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
ว้า
เย้
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะ
ทำไมเราอยู่ที่ไหนอะ
ห้องเรียน
เก้าอี้ดนตรี
ห้องเรียนแสนสนุกกับเก้าอี้ดนตรี เก้าอี้เนี่ยมันจะทำการเลื่อนไปรอบๆแรนดอมไปเรื่อยๆส่วนพวกนายก็ต้องหาเก้าอี้แล้วก็อย่าลืมนั่งมันด้วยล่ะเพื่อน
เก้าอี้ที่ไม่แตกเหรอ
เฉพาะตอนที่เพลงหยุดเท่านั้นนะ
โอเค ต้องหาเก้าอี้ที่ไม่แตกนะดูสิเก้าอี้มันแตกหมดเลยอะโอ้โหนี่นี่ของดีของดี ของดีของดี อย่าอย่าอย่าไปถึงนี้
ไว้อย่านี่เก้าอี้ผม
นี่เก้าอี้ดู
นี่เก้าอี้ผมอย่าโยกผม
โอ้มาระเกยเกย
เออ
ใครจะนั่งเก้าอี้กันนะ
อุ้ยเก้าอี้หาย
เก้าอี้เหลืออีกแค่ไม่กี่อันเท่านั้นแล้วนั่ง
นั่งไงเอาผมยกยกทำไมเนี่ยผมยกทำไมผมยก
โอ้เจ้าโอ้เจ้าเจ้า
ไม่แล้วแล้ว
ยกไม่นะไม่นะ
นั่งยังไงอะ
เดินไปใกล้ๆ
เดินเดินเดินชนเดินชน
พี่หมาอย่า
อย่า
เอ
จับคนเจอโอ้
โอ้
เออ
พี่
โอ้
โอ้ไม่นะ
ไม้ตาย
โหพี่ไม้เนื้อเป็นชิ้นๆเลยสีเขียวๆ ความหลอน
โอเค
ขอ
เพิ่ม
โอ้
แจ้งขอแจ้ง
ขึ้นมาเร
ยฟังเลยวะ
ขอแจ้ง
ื่อยๆ
พี่กิต
เก้าอี้อยู่ไหน เก้าอี้อยู่ไหน
พี่แป้ง อย่าทำแบบนี้
เอ๊ะ เก้าอี้ฉันเอาเก้าอี้หาย
เกมนี้มันต้องมีคนตายจริงว่ะเกมนี้
ไม่
<laughs>
<laughs>
ไม่จริงเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
เกมมันต้องมีคนตาย
หลุดเลยอ่ะสล็อตอะวิกหลุดเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเรารอดได้ไง
เฮ้ยเรารอดจริงด้วย
โหยมันแค่หาคนคนตายแค่สองคนเองเหรอ
พี่
โอ้ไม่ เฮ้ย
ให้ตายเถอะฉันกับพี่ไม้ไม่รอดอ่ะ
ยี่
เดี๋ยวฉันขอประกอบหัวแป๊บ
จุ๊บแจงขี้โกง
ได้พักฉันด้วยซ้ำ
ยกยกเก้าอี้หนีโอ้
ประกอบหัวแป๊บโอเค
อุ๊ย
อ่าอ่า พวกนายเคยเล่นเกมระเบิดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครถือไอ้เจ้าโพเทโต้อันนี้ไว้คนสุดท้ายจะโดนระเบิด
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับผมผมมีชีวิตเดียวแล้ว
เอ้าชุบชีวิตไม่ได้ด้วย
เอ้ย ใครจะถืออ่ะ
คุณแน่ใครอ่ะ
ฉันไม่ใช่คนถือ
เฮ้ยชะโม ชะโมถือชะโมถือ
พี่โมอย่าทำแบบนี้อย่าทำอย่ามาให้กันแบบนี้
พี่โม โซโซ พี่โมโซตายพี่โมไว้ลายสู้ตายสู้
ใช่ ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เกด พี่เกดออกไปพี่เกดออกไป
<laughs>
เอ
โอ
อ้
ยระเบิดเอ้ยเหลือแค่คอ
อ่ะมีต่อมีต่อ
เอามันมีต่อยเหรอ
ไอพี่โม
เอ้ย
พี่โม
โอ้ตะไม้เนียนเลยนะตะไม้เนียนเลยนะ
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
พี่ไม้
เอ้ยตะไม้เนียนเลยนะ
พี่ไม้มันเหลือชีวิตเดียวพี่ไม้มันเหลือชีวิตเดียวหนูก็เหลือชีวิตเดียวจุ๊บแจง
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ตะไม้
เทรดจุ๊บแจงเทรด
ฉันก็เหลือชีวิตไม่เยอะ
จุ๊บแจงพี่เหลือชีวิตเดียวพี่จะตายแล้วพี่แป้ง
อย่า ไอ้แป้ง
โอ้โหเรียบร้อยเอาทีเดียวกันด้วยตายทีเดียวกัน
ไอ้สล็อตไอ้ชั่ว
พี่โม
เอ้ยตะไม้อยู่ใน
หนูขอฝากระเบิดไว้กับพี่โมหน่อย
ตะไม้อยู่ใน น้ำตกตะไม้อยู่ในน้ำตกตะไม้อยู่ในน้ำตก
อย่ายุ่งอย่ามายุ่งโอ้
พี่ไม้ พี่โม
โอ้โห
รับไปซะ พี่โมรับไปซะ
เฮ้ย
เอาไม่โดน
อะไรอะไร
มีกระโดดพุ่งด้วยมีกระโดดพุ่งใส่ด้วย ไอ้เหี้ย
ลาก่อนลาก่อน
แล้วว่า
โอ้โห
เย้
เฮ้ย
สล็อตเอาระเบิดให้ฉันอย่างเดียวเลยอ่ะ
คุณเหลือรอดกันสองคน
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
เนี่ย
อ้าวไอ้ชาโมดเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย เอาล่ะทั้งหมด
เฮ้ยใส่ชุดเกราะว่ะ
คนที่รื้อรอดใส่ชุดซะเฮ้ยจะจะ
เฮ้ย นี่เวลาหวดกันเหรอ
จะต้องใส่ชุด ยูโดเหรอ
คุณเหลือ
ผู้ชนะคน
เอาแล
เหลือรอด
เดียวเหรอ
เคนโดเคน
้ว
เคนโดเคนโดเคน
โด
เคนโด
โด
หนึ่งหนึ่ง
เอาเวลาตีกับตีกับชาโม่สองคน
ไม่นะ
เอาวะได้ข่าวว่าชาโม่เป็นแชมป์เคนโดประเทศไทย
เออเอ้ยเดียวเดียวกันนะ
ไม่จริง
เอาวะเดียวเดียววะ
พี่โม
ฉันจะไม่ยอมฆ่าเพื่อนตัวเองเด็ดขาดพี่โม
เฮ้ยพี่โมในมุมแดงพี่แป้ง
ยอมตายเลย
นายคือเพื่อนฉัน
ในมุมน้ำเงิน
ฉันจะรักษามิตรภาพของพวกเราไว้
งั้น งั้นฉันจะฆ่านายเอง
พี่โมอย่าไปเชื่อ
ทำไมนายทำอย่างนั้นล่ะเพื่อน
งั้นงานนายโดดเลยถ้าเกิดนายไม่ อยากทำเพื่อน
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เอาล่ะนายเคยเล่นฟันดาบกันหรือเปล่า มันก็ไม่ยากนะเพียงแค่บล็อกให้ได้แล้วก็ตีฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดใครเลือดน้อยกว่าคนนั้นก็แพ้แค่นั้นเอง
แค่นั้นนะ
ไม่มีอะไรหรอก
นายนายเชียร์ใครกัน
เฮ้ย เอาละครับตอนนี้เคนโดฝ่ายแดงชาโมฝ่ายน้ำเงินสารัฐ
เอาว่ะ ชาโม่ว่ะชาโม่ว่ะ
รับ
เอ้ยหวดหวดดิหวดดิ
เอาวะเอาวะ
หวดหวดหวด
เอ้ยยังไง
หวด
เหมือนเขาดูเชิงกัน
หวดเปอร์เซ็นต์ยังไง
โอ้ยจะไม่ได้
อยู่อะเขาไม่โอ๊ย
เอ้ยโอ้
ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยโอ้
ตีแล้วตีแล้ว
ยโอ้ย
ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ชาโม่ได้สองคะแนนนะสองสองเปอร์เซ็นต์นะชาโม่ได้สองเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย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 ยอมไม่ต้อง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 
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้สิบห้า
โอ้ยโอ้ยตัวไหนอ่ะโอ้ย
โอ้ โหจะว่ามัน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 จะว่า
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
พี่โมโดนไปสิบหกแล้วพี่โมโดนไปสิบหกพี่แป้งโดนไปสิบห้า
เย้ แชมป์เคนโดประเทศไทย
โอ้โหเคนโดมาไทยโอ้โหโอ้โห
โอ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
พี่โม
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยหวด
โอ้โห
เฮ้ยจำไว้ตาย
สู้กันดูเดือดจังหวะนี้
หวด
พี่โมฟันอย่างเดียวแล้วพี่โมโดนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยชาโม่โดนยับยับเลยโอ้
หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์คืออะไรอ่ะ
ไอ้ไม่รู้
ไอ้นี่มันเหมือนนี่เลย
มัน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 เกินด้วยอ่ะ
มันเหมือนเอออะไรวะ
เก็บความบาดเจ็บเหรอเก็บพลังก่อนบาดเจ็บ
สแมัชเหมือนสแมัช
เออเหมือนสมาร์ทเลย
อุ้ยพี่แป้งโดนฟันหลัง วนกลับไปวนกลับไป
นี่คือการหวด
เออ
มีมีมีการผลักกัน
การหวด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกิดขึ้นไหมมีการผลักไหม
อ๋อมันต้องผลักตกเหรอเฮ้ยอย่าอย่านะชาโม
เฮ้ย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 
เฮ้ยชาโมมันเกินมันเกินไปแล้วเยียวยาแล้ว
มันเกินมันเกิน ไหนไหนบอกว่าเพื่อนไงไหนบอ
ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
โอ้กระเด็นกระเด็น
กว่าเพื่อน
ทางฝั่งของสีน้ำเงิน
กระเด็นกระเด็น
ไอ้สแมัชมันเนี่ย
โดนโจมตีอย่างหนักหน่วงครับแต่ว่าทางฝั่งของชาโมก็พยายามไล่บี้อย่างสุดกำลังอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โดนอะไรเมื่อกี้โดนหลัง
ฉันไม่ไหวแล้วนะฉันจะไม่ให้นายชนะเด็ดขาดชาโม
ระวัง
พวกไปซะ
ตบมัน
เอ้ยเอ้ามีคีบขึ้นมาด้วยคืออะไรนะ
เฮ้ยยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันมันคีบฉัน โอ้
เอาศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ
ดนตรี
้
ฉันบอกเลยว่าดนตรีนี่แบบยังกับหนังฮอลลีวูด
มันมีโอกาสให้แก้ตัวงั้นเหรอ
ใช่
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไห
พี่แป้งผลักพี่แป้งผลักมัน อย่าไปอยู่ขอบเยอะดิเออผลักมัน
น ไม่ก็จะลงไปชะโมลงไป ฉันบอกให้นายลงไปอะ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์
ตีโดนไม่โดน ตีกันไม่โดน
มันตี พลัง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของนายมันทำให้ฉันตกลงไปได้ง่ายๆเลยนะเพื่อน
ไม่ใช่มันคือเปอร์เซ็นต์โอกาสที่ผมจะล่วง
เออ
โอ้
เอาวะคีบมาต่อ
โอ้โอ้ฟัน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 
ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์คุณเยอะๆคุณจะมีโอกาสตกกระเด็นมากขึ้น
ไอ้ไอ้ตกกระเด็นอะตกกระเด็นอะตกกระเด็นอะเอาจับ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 
เปอร์เซ็นต์เยอะยิ่ง เปอร์เซ็นต์ที่เยอะเนี่ยมันยิ่งกระเด็นไกล
จะยัดอยู่เหรอ
ใช่
เอาเอามาลงไปอีกทำไม
อันนี้อันนี้ตกเองอันนี้ผมเห็นเลยว่าคุณกดกดหลบแล้วตกเองนะ
อ้าว
ไม่ฉันแดชฉันแดช
เดดเฉยเลยวะ
แดดนะแดดนะ
คุณแดนเป็นยังไงของคุณวะน่ะ
ฉันแดช
โอ้โหน่าเกลียดเกิน
อันนี้ตกเองนะไม่ใช่โม่ไม่ตี
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่นะพี่พี่โมอยา
finish him ว่ะ
มีทีมว่า
พี่โมอย่าทำหนู
<chuckles>
ทำไมแป้งทำหน้าร้องไห้ด้วย
หนูหนูแค่หนูแค่ลื่น
เออแป้งมันร้องไห้เลย
มีทีมดิ
อย่าทำหนูนะ
ยังไม่ได้กดอะไรเลยอ้าว
อ๋อแสดงว่าพี่โมปราณีหนูไม่ยอมฆ่า
ไอ้เปล่าเออชาโม่เหลือคนเดียวเนี่ย
เอาล่ะและคนสุดท้ายที่เหลือรอดจากที่นี่นายจะได้ออกไปสู่โลกแห่งความจริง
ใช่
อุ้ย
เฮ้ย ชาโมตุง
กูรอดจากเกมเทวดา
ผู้รอดชีวิต
เย้ โอ้
นายคือคนเดียวที่เหลือรอด ฉันไม่น่ากดตัวคิวเลย
นายกิ้
นาย
โอ้โหเห็น
งตกลงไปเฉย
แดนได้แย่มาก
เลยอ่ะ
เลย
อะนายแดนโดดโดดตกลงไปเลยอะ
เห็นเลยอ่ะเห็นจะๆเลยอ่ะ
What?
ยังไม่ทันทำอะไรเลยล่วงเลย
เปอร์เซ็นต์เท่าๆกันอยู่ดีๆโดดตกไปเลย
โคตรฮา ก็โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับ God Will นะคะ เป็นเกมเทวดาที่เรียกได้ว่าแต่ละด่านเนี่ยมีด่านหินหินโหดๆให้เรานะคะ ได้ห้ามหันกันแล้วก็แกล้งเพื่อนๆกันด้วยนะ แต่ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งและเพื่อนๆด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊าย
ย
บายบาย
บาย
ไปป่าฮาย